ขออนุญาตหอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้เนี่ยแต่อย่าดังมากลูกเดี๋ยวคุณนึกว่างูเห่า
ค่ะก็วันนี้หนูอยากจะขอบคุณนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอบคุณเฮียตีนะคะแล้วก็ ที่ให้หนูได้มาในวันนี้นะคะได้ให้โอกาสขอบคุณพี่แขกนะคะขอบคุณพี่หนิงด้วยนะคะ
เรียกพี่หนิงด้วย
ค่ะที่วันนี้ให้หนูมา ร้องเพลงบนเวทีนี้นะคะ พ่อแม่จ๋า เมื่อ3 เดือนที่แล้วหนูยังลากลำโพงมาเปิดหมวกในตลาดเจเจอยู่เลยแล้วก็ตามตลาดแบบนี้นะคะก็ร้อง วันนี้นะคะหนูมีโอกาสได้มาร้องเพลงบนเวทีนี้แล้วก็ได้มีแฟนเพลงเยอะมากมายขนาดนี้ หนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนจากแม่ๆพ่อๆทุกๆคนเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพ่อแม่ทุกๆคนหน่อยได้ไหมคะ หนูสัญญาว่าหนูจะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีขยันซ้อมเพลงแล้วก็ หาเงินเยอะๆนะคะ จะได้ปลูกบ้านให้ย่านะคะอย่างที่หวังเอาไว้เพราะฉะนั้นติ๊บหนูก็ต้องเยอะนะคะ
อย่าลืมนักดนตรีนะลูกนะ
เพลงทุกเพลงเลยนะคะเดี๋ยวเรา เพลงทุกเพลงนะคะ ที่หนูนำมาร้อง ล้วนเป็นเพลงของพ่อครูแม่ครูที่หนูเคารพรักนะคะในวงการนี้ แต่ถ้ารักหนูนะคะก็รักในตัวหนูนะคะ ห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดนะ เพราะว่าหนูรักพ่อแม่ เพราะว่าหนูรักพ่อครูแม่ครูทุกคนเลยนะคะในวงการลูกทุ่งนี้นะคะ หนูจะเตรียมตัวเองเสมอ ด้วยบทเพลงนี้ค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ